สวัสดีครับ FC ช่องทีใครที่มันชาแนลนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับ ตอนเช้า สายหน่อยนะครับ2 โมงกว่านะครับ ของวันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำคลิปนะครับ พบปะทักทายกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนำข่าวสารแล้วก็มา ฝาก เป็นข้อเตือนใจนะครับ เป็นข่าววันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับสำหรับท่านเพื่อนร่วมสถาบันสว <laughs> ท่านสูงวัยทั้งหลายนะครับ นะก็ลูกหลานนะครับ ต้องใส่ใจดูแลนะครับ ใส่ใจดูแลผู้สูงวัยหน่อยนะสังคมไทยทุกวันนี้ต้องยอมรับว่ามันก้าวเข้ามาในยุคของ สังคมผู้สูงวัยแล้วนะครับ ในทุกวันนี้นะครับประเทศไทยเรานะครับ อยู่ในยุคของผู้สูงวัย เยอะเลยนะครับ แล้วผู้สูงวัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี เงินค้างบัญชีบ้างนะครับ <laughs> มันเป็นธรรมดา นะเพราะว่าเขาทำงานมาตลอดชีวิตนะครับ โดยเฉพาะข้าราชการ <coughs> ก็มีเงินสะสมบ้างนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ข้าราชการก็เหมือนกันนะครับ คนสูงอายุบางท่านนะครับทำอาชีพ เกษตรกรหรืออาชีพอะไรก็ตามท่านก็มีเงินเก็บของท่าน ทีนี้นะครับก็มีพวกมิจฉาชีพนะครับ พวกมิจฉาชีพก็จะฉวยโอกาส เขาก็จะมองเห็นว่าจุดอ่อนของผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงวัยเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนก็คือ ก็จะมีอาการของอัลไซเมอร์นะ อาการหลงหลงลืมลืมนะ อาการขาดความรอบคอบ ก็จะเกิดขึ้นนะครับ <coughs> ก็จะทำให้ พวกไม่หวังดีพวกมิจฉาชีพนะครับ มันก็จะฉวยโอกาส ก็จะเห็นข่าวอยู่เรื่อยนะ เมื่อเช้านี้ก็เห็นข่าวในช่อง ข่าวรู้สึกว่าจะเป็นช่อง3หรือช่องไหนเนี่ยครับก็เล่าข่าว เรื่องผู้สูงวัย ท่านหนึ่งนะครับ ก็อาชีพเกษตรกรนี่แหละ แต่ว่า <coughs> มีเงินในบัญชีเยอะนะครับ ก็ถูก พวกมิจฉาชีพนะครับ หลอก ให้โอนเงิน ทั้งที่ไม่ได้มีแอปนะรายเนี้ยนะครับ บอกว่าแกไปทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย ต้องจะได้ตรวจสอบไม่งั้นจะติดมีคดีติดคุกนะครับ คนแก่ก็กลัวแหละครับ แกก็ถือบัญชีธนาคารไปที่ธนาคารเลย เขาบอกให้โอนไปไหน แกก็โอนไปหมดเลย <laughs> โอนไปทั้งสองครั้งมั้งนะครับ <coughs> สูญเงินไป3 ล้านกว่านะ สูญเงินไป3 ล้านกว่า แต่ข้อสังเกตว่าเวลาแกไปโอนในธนาคารทำไมเจ้าหน้าที่ธนาคารไม่ถามว่า ปกติเขาก็เตือนกันอยู่แล้วนะครับ ระวังมิจฉาชีพที่จริงเจ้าธนาคารก่อนที่จะโอนก็น่าจะถามว่าคุณลุงจะโอนไปไหน ไปโอนเรื่องอะไรนะ แต่นี่ไม่มีการถามนะ นะทำให้แกสูญเงินไปเลยนะครับไปตั้ง3.2 ล้าน <coughs> เรื่องนี้ก็ต้องมาดูว่าจริงๆมันเป็นมาอย่างไรนะครับ <coughs> นะก็น่าเป็นห่วงอันนี้ก็เป็นห่วงนะครับสำหรับลูกๆหลานๆต้องใส่ใจด้วยนะครับใส่ใจ นะ ถามข่าวๆแล้วก็ใส่ใจเตือนด้วยเตือนบ่อยๆนะ โดยเฉพาะเรื่องเนี่ยเรื่องเงินในบัญชีเงินอะไรนะครับ ถ้าเขาพูดเรื่องเงินมีใครมาถามเรื่องเงินมีใครมาอ้างเรื่องเงินนะ บอกเลยนะครับบอก คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ของเราเลยนะครับอย่าได้หลงเชื่อเด็ดขาด อย่าได้หลงเชื่อนะ อันนี้เป็นเรื่องของคนอื่นหลอกเนาะก็ยังดีกว่าโดนลูกโดนหลานตัวเองหลอก <laughs> อย่างคุณตาตัวเนี่ยที่โคราชเหรอ นะครับโดนลูกตัวเองโยกเงินไปตั้งเท่าไหร่4.6 ล้านนั่นนะอันนั้นก็รายหนึ่งนะครับเป็นความห่วงใยผู้สูงวัยนะครับให้ระมัดระวัง นะอย่าไว้ใจอะไรมากมายนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจเชื่อบางอย่างนะครับ ในกรณีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นข้าราชการนะอดีตข้าราชการใช่ไหม มิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบครับมาทุกรูปแบบเลย อันนี้ก็มาในรูปแบบอะไรล่ะ มาในรูปแบบของการปลอมเสียงการเลียนเสียงการเอาสถานการณ์แล้วคนแก่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะนะชี้ทางเขาโดยไม่รู้ตัวนะครับ นะมีการอันนี้ก็โทรมานะครับโทรศัพท์มานะครับ อ้างว่าเป็นเพื่อน นะทีนี้คนแก่ในส่วนใหญ่ก็จะเหรอนั่นนะก็จะบอกเขาไปก่อนว่าเธอเหรอนะครับนะชื่อนิดชื่อหน่วยชื่อวายก็ว่าไปเลย นะ เสียงทำไมไม่เหมือนเดิมมันก็จะไม่สบายเอาเป็นไงล่ะนั่นก็เปิดช่องทางให้เขาเลย เนี่ยคนแก่คนสูงวัยส่วนใหญ่เขาจะมีความหลังกันนะ เขาก็จะมีความหลังแล้วก็จะถามกันทีนี้มันก็จะถามแล้วพวกมิจฉาชีพมันก็จะฉวยโอกาสนะครับ ว่าไงเธอเนี่ยฉันจะทำนั่นทำนี่นี่กรณีนี้นะครับบอกว่าเขาจะซื้อของแต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินนะฉันยังไปไม่ได้แต่ฉันมาซื้อของเนี่ยเงินขาดอยู่ 80,000 เนี่ย นะช่วยฉันหน่อยได้ไหมเธอโอนมาให้ฉันก่อนนะครับเดี๋ยวฉันจะเนี่ยฉันกลับจากนี่ไปแล้วฉันจะโอนคืนให้ นะฉันจะใช้ให้เธอนะไม่ยากหรอกนะเอาก็เพื่อนกันก็รู้จักกันดี นะ ก็เลยโอนเงินให้โอนไปตั้ง 3-4 ครั้งนะครับ โอนตั้ง 3-4 ครั้งก่อนจะรู้สึกตัวก็ตอนเพื่อนมา เจอเพื่อนก็ถามเพื่อนว่าเป็นไงซื้อบ้านไอ้ซื้อของเข้าบ้านเสร็จยัง เรียบร้อยยังเพื่อนก็อ้าวซื้อที่ไหนล่ะฉันไม่ได้ซื้อ <laughs> กว่าจะรู้สึกตัวครับก็สูญเงินไปตั้งแต่ 80,000 กว่าบาทนะ 88,000 นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะผู้สูงวัยนะก็ต้องระมัดระวัง นะเพราะว่าเราเนี่ยผู้สูงวัยเนี่ยอย่างว่านะ เงินเก็บออมมาทั้งชีวิตนะบางทีเนี่ยนะ ถ้าเราได้ใช้มันก็ไม่เป็นไรนะแต่มิจฉาชีพไม่รู้ใครที่ไหนนะมันมาหลอกเราไปเนี่ยหลอกเอาเงินไปเนี่ย นะอ้างว่านั่นอ้างว่านี่แล้วก็เห็นข่าวอยู่ตลอดนะ เขาก็เตือนกันในโลกโซเชียลก็เตือนกันนะครับในสถานีตำรวจในธนาคารในตู้ ATM เขาติดไว้หมดแหละครับ นะเขาติดเตือนไว้หมดในห้องน้ำในอะไรทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาติดไว้หมดติดเตือนไว้นะระวังมิจฉาชีพ นะก่อนจะโอนเงินหรือจะทำอะไรนะครับให้ระมัดระวังหน่อยนะเขาเตือนไว้หมดแหละ แต่ว่าก็ไม่ไหวนะมิจฉาชีพมันมีความพยายามมากครับ มีความพยายาม นะมันทำทุกวิถีทางนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนของเรานี่แหละนะครับผู้สูงวัยนี่แหละ นะก็ต้องเข้าใจผู้สูงวัยเนี่ยบางทีก็ลืมเลอะเลือนนะ ต้องยอมรับนะอายุมากขึ้นเนี่ยคำว่าอัลไซเมอร์เนี่ย นะมันจะมาเลยครับ นะใครคิดว่าตัวเองจะไม่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยไม่ใช่หรอกครับเป็นทุกคนครับอายุมากขึ้น นะภาวะของการหลงลืมนะครับ มันจะมีกันทุกคนแหละครับมันจะมีมากมีน้อยมันก็มาในแต่ละคนแต่ว่ามีอาการทุกคนนะแน่นอน แม้แต่ตัวผมเอง นะครับก็ลืมครับสมองเดี๋ยวนี้มันจำไม่ค่อยได้นะ เราต้องพยายามทบทวนนะครับขนาดเพื่อนเนี่ยบางทีก็จำ เพื่อนสนิทเนี่ยนะครับจำชื่อคิดชื่อไม่ออกนะจำได้อยู่แต่คิดไม่ออก <laughs> ก็ต้องยอมรับ นะฉะนั้นก็จะพึ่งใครล่ะครับก็ต้องพึ่งคนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับลูกหลานๆนะ แล้วก็ผู้สูงอายุเองต้องเตือนตัวเองไว้เสมอนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับการทำธุรกรรมเรื่องเงินเรื่องทอง นะการที่ถูกขู่ถูกบอกว่าทำโน่นทำนี่ทำผิดกฎหมายโน่นทำผิดกฎหมายนี่นะค้างภาษีอย่างโน้นอย่างนี้นะ มีแอปเข้ามานะมีเนี่ยนะ มี ID ไลน์มีอะไรให้สแกนให้อันนั้นนะระวังดีๆเลย นะถ้าเราไม่รู้เดี๋ยวรอก่อนนะคะนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับเราบอกไปเลยนะครับ แล้วเราจะมีความปลอดภัย นะ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเรื่องนะสังคมความปลอดภัยก็ลูกหลานก็อย่าลืมนะครับดูแลนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราให้ดีๆนะอย่าให้ท่านเสียอย่าให้พวกมิจฉาชีพนะมาหลอกท่านได้นะใส่ใจดูแลท่านด้วยนะครับ นะด้วยความปรารถนาดีจากทีใครทีมันชาแนลครับนะพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ